สุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชมยังคงอยู่กับเราทั้งสามคนเหมือนเดิมนะคะคึกคักหน่อยดีคึกคักหน่อย
ครับผม
ธนบุรีวาไรตี้ on ที วี นะคะในช่วงนี้ยังอยู่กับน้องเบียร์คิมหัน
ครับ ครับ
เหมือน
ครับ
ผม
เดิมนะคะวันนี้เนี่ยมีอัลบั้มเป็นซิงเกิลใหม่มาฝากคุณผู้ชมด้วยนะ
ผม
ครับ
คะอย่างที่เล่าไปเมื่อเบรกที่แล้วค่ะกับเพลงที่มีชื่อว่าอะไรนะ
บอก love กดไลค์ครับอืม
บอก love กดไลค์นะคะก็ไปกดด้วยนะ
ใช่แล้วครับ ก็ เอ็ม วี ก็ปล่อยมาแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เราปล่อยวันวาเลนไทน์พอดีเลย
โอ
โอ้โห
อ่า
้เลิกงามยามดีเลย
เรื่องงามรำยามดีเลยนะครับ
นะคะเดี๋ยวเรามาถามถึงกระแสตอบรับดีกว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม โอ้ดีนะครับ ก็คือเพลงก็คือมันบังเอิญว่ามันมันเข้ากับช่วงเทศกาลพอดีนะครับเอ่อเข้ากับช่วงเทศกาลพอดีมันก็เลยทำให้เพลงนี้ก็เลยแบบ
อืม
คนก็เลยขอกันเยอะด้วยตาม
ครับผม
อ๋อ
คลื่นวิทยุต่างๆนะครับ
อ่า
นะคะก็ตอนนี้บอกว่าติดชาร์ตแล้วด้วย
อืม ติดชาร์ตแล้วครับ ติดชาร์ตเริ่มจะไต่
อืม
เลยแรง
ชาร์ต เอ่อเริ่มจะไต่ชาร์ตแล้วนะครับ แล้วก็
<laughs> เริ่มไต่เริ่มไต่ไม้แดงแล้ว
แล้วก็ถ้าเมื่อสักครู่อย่างที่บอกว่าเราเราได้ให้ส่งไปเนี่ยคนก็ส่งกันไปเยอะแล้ว
ส่งคนส่งมาเยอะแล้วใช่ไหม
ส่งกันใช่แล้วครับประมาณสี่ห้าสิบคลิปแล้วตอน
โอ
โอ้โ
นี้ครั้บ
สุด
หกระแส
ที่ได้ร่วม
ยอด
ตอบรับดีมาก
สนุกกัน ใช่แล้วครับ ก็คือก็เป็นเพื่อนๆกันเองนี่แหละครับ
อืม อ๋อก็โอเคอยู่
<laughs> เออ ก็คือเป็นแบบคือเขาก็ให้ความสนใจนะครับ แล้วก็เขาก็เหมือนกับว่าเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆแฟนคงแฟนคลับเขาก็บอกต่อๆกัน
ครับ
นะครับ ก็เลย
อืมนะคะ
ก็เลยรู้สึกว่าเออตอนช่วงนี้มันก็มีกระแสมานิดหน่อยนะครับผมแต่ถ้าถ้าเกิดต้องฝากลูกทุ่งกรุงธนไว้ด้วยนะครับยังไงก็
ครับผม
ขอมาทางลูกทุ่งกรุงธนก็ได้
ครับ
ได้อยู่
นะครับ
ผมอ่าน้องอ้อน
แล้ว ค่ะ
หลังจากที่ว่าน้องเบียร์เนี่ยก็เคยมาที่นี่หลายครั้งแล้วสิ่ง
ค่ะ อืม
อืม
แตกต่างสำหรับในเรื่องของเพลงอ่าตั้งแต่เรามาอยู่ในหลังคาบ้านหลังใหม่เนี่ยครับผมในเรื่องของคอนเซปต์แนวเพลงนี่แตกต่างจากชุดเดิมมากน้อยแค่ไหนครับ
อืม คือจริงๆแล้วเบียร์เริ่มการจากการเป็นศิลปินก่อนกลุ่มบอยแบนด์
อ่
ครับผม
นะครับกลุ่มบอยแบนด์สยามคันทรีซึ่งตอนนั้นแล้วก็อยู่กับสยามคันทรีซึ่งเป็นการทำงานที่เป็นกลุ่ม
า ค่ะ
ครับ
นะครับพอการทำงานที่เป็นกลุ่มแล้วมันทำให้อ่าการทำงานก็ต้องแบบมีความสามัคคีกันนะครับแล้วก็อย่างในแนวเพลงก็คือก็อาจจะไม่ได้แตกต่างมากกับผลงานเพลงชุดนี้
อ๋อ
นะครับก็คือก็เป็นแนวเต้นเหมือนเดิมแต่ว่าตอนสยามคันทรียังไม่ได้เต้นแรงขนาดนี้ตอนนี้ก็คือว่ามามามาค่อนข้างจะแรงขึ้นนะครับแล้วพอเบียร์ออกจากสยามคันทรีเบียร์ก็ได้มาทำผลงานเพลงเดี่ยวที่ได้ฟังไปเมื่อสักครู่ก็คือเพลงมารัก
อืม อืม ครับ
มารักกัน
กัน อันนี้คือทุบกระปุกทำเอง
ทุบกระปุกเลย
อ่าทุบกระปุกทำเองก็คือทำเองทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเอ่อคือลงทุนเองอะครับจ้างนักแต่งเพลงแล้วก็โปรดิวซงโปรดิวเซอร์อะไรก็
ครับ
อืม
เอ่อให้เขาทำดนตรีให้โดยก็ลงทุนเองทุกอย่างมันก็เลยทำให้อืมตอนนั้นมันก็เลยแบบรู้สึกรู้สึกแบบยังไงมันไม่เราไม่มีทุนเนาะไม่มีทุน
ครับผม
อ๋อ
หนาจะทำ เอ็ม วี มากมายแบบ เอ็ม วง เอ็ม วี เนี่ยคือเป็นคอนเสิร์ตที่ตัดต่อเองทุก
อื
อืม
อย่างทำเองหมดเลยนะครับแล้วก็จนมาถึงตอนนี้มาอยู่ค่ายยินดีมิวสิกก็เลยเป็นอะไรที่มีความแตกต่างก็ตรงที่ระบบการทำงานอย่างที่บอกไปว่าระบบการทำงานแล้วก็พอมาทำงาน
ม ครับ
ค่ะ
ทำงานทำงานแบบคนเดียวเดี่ยวแล้วมันก็รู้สึกว่า มันอิสระ
ครับ
มีอิสระทางความคิดมีอิสระทุกอย่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งยินดีมิวสิกให้เปิดโอกาสให้เบียร์ได้แสดงความคิดเห็นได้โอกาสที่จะได้อ่าคิดงานเพลงคิดคิดคอนเซปต์
อืม ค่ะ
ครับ
ทุกอย่างก็คือเปิดโอกาสให้เราเต็มที่
อื
อืมนะคะแล้วก็ใน
ครับ
ม
ส่วนของความยากง่ายหรือว่าอุปสรรคในการทำงานเป็นยังไงบ้าง
อุปสรรคการทำงานนี้ก็คืออ่าจริงๆแล้วพี่เขาทำงานเป็นระบบอยู่แล้วนะครับก็คือว่าทางค่ายทำงานเป็นระบบอยู่แล้วแล้วก็ไม่ไม่เป็นอุปสรรคมากแต่เป็นอุปสรรคก็ตอนก็ตอนที่เอ่อถ่าย
ครับผม
เอ็ม วี
ถ่าย เอ็ม วี
ถ่าย เอ็ม วี นี่อุปสรรคมากเลยนะครับเพราะว่าเราไปถ่ายกันที่เอ่ออำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับซึ่งบรรยากาศวันนั้นน่ะตรงกับชื่อเบียร์เลยคิมหัน
ค่ะ คิมหัน
โอ้โห้
โอ ยอากาศมันร้อนมากอากาศร้อนมากนะครับเพราะว่ากว่าจะฉากเราเราต้องเต้นไปด้วยเต้นไปด้วย
ร้อนแรงมาก
อืม
ซิงไปด้วยเต้นไปด้วยซิงไปด้วยซึ่งอากาศมันร้อนพออากาศร้อนแล้วเหงื่อก็เยอะพอเหงื่อเยอะแล้วมันไม่สามารถที่จะถ่ายได้เพราะว่าเหงื่อนี่คือมันเต็มหน้าแล้วก็
ครับ
โอ
หยดออกมาหยดหยดห้ยดหยดหยดหยดตลอดเพราะฉะนั้นช่างแต่งหน้าก็จะมาซับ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 ให้ตลอดซึ่งกว่าจะถ่ายผ่านพ้นไปได้เนี่ยมันใช้ระยะเวลานานแล้วก็เสียเหงื่อไปเยอะ
เห็นบอกว่าเป็นวันเลยใช่ไหม
เป็นวันครับถ่ายตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำเลยครับ
โอ้โ
โอ้โห
เพลงเนี้ยเพลงเดียวครับก็คือถ่ายถ่ายถ่ายกันยาวนานมาก
ห
อืม
ทุ่มเท
ทุ่มเทมาก
แล้วก็เก็บรายละเอียดด้วย
เก็บรายละเอียดครับก็คือว่าจะอยากจะได้ภาพออกมาสวยแล้วก็แบบมีคุณภาพที่สุด
ใช่ ครับ
อืมนะคะ
เนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะศิลปินกว่าจะได้ผลิตผลงานนะฮะคุณภาพให้กับคุณผู้ชมได้ชมเนี่ยมันยากลำบากมากนะน้องม่อนนะยัง
ครับ
ใช่แล้ว
ไงก็อย่าลืมอุดหนุนศิลปินด้วยของแท้ด้วยนะครับนะ
ใช่แล้วล่ะค่ะนะคะ
อ่า
ต้อง
นะคะแล้วฝากสาวๆกันไว้นะคะว่าจะมาถามถึงเรื่องหัวใจของหนุ่มคนนี้ไม่ลืมไม่ลืมยังจำได้อยู่ไม่ลืม
นึกว่าลืมไปแล้วนะเนี่ย
รู้สึกว่าแกอยากจะรู้จักเรื่องนี้มากเลยนะ
เออ
นั่นแหละนะคะใครมาก็จะต้องเรื่องนี้แหละเราต้องถาม
<laughs> เห็นศิลปินหล่อไม่ได้เลยนะฮะน้องม่อนของเรา
ถามก่อนเลย ไม่ได้ไม่ได้นะไม่พลาดนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเราจะถามกันว่าตอนนี้โสดหรือเปล่า
โสดสนิทสิทธิ์สายหน้าครับ
โสดสนิทเลยใช่ไหม
อ๋อ
โสดสนิทครับโสดมานานแล้วด้วย
อืม นานแล้วด้วย
อ่ะ
นานแล้วด้วยครับ
นะคะแล้ว
สาวๆที่ชมอยู่ฮะอุ่นใจได้เลย
อ่ะฮะ อุ่นใจได้เลย
อ่
อืม
มีลุ้นมีลุ้นนะคะแล้วถ้าหากว่าจะมีใครสักคนมาดูแลเบียร์เนี่ย
า
อืม
นะคะอยู่ใกล้ๆต้องเป็นคนประเภทไหนยังไงนิสัยใจคอสเปคอ่า
สเปคแบบไหน
แบบเนี้ย
จริงเหรอ
น้องเบียร์พี่ให้โอกาสพูดใหม่
แต่ความคิดจริงนะ
พูดใหม่ได้ไหม
ได้นะฮะ
ไม่พูดแล้วห้ามคุยกัน
ไม่ คือคือเบียร์เบียร์ชอบคนที่ชอบพูดคนชอบพูดเก่ง
อ่ะ
ชอบคนพูดเก่งนะครับแล้วก็
ครับ
อืม
อย่างหนึ่งคือก็รักครอบครัว
อ่า
นะครับรักครอบครัวแล้วก็คุยกันได้เข้าใจกันได้คือไม่ค่อยชอบคนที่ไม่ค่อยเน้นหน้าตาเป็นคนที่เป็นคนที่ถามว่าเคยมีแฟนไหมเคยมีมาถามว่าเคยมีแฟนหน้าตาดีไหมไม่เคยมีหน้าแฟนหน้าตาดีเลย
อืม ครับผม
อืมเพราะว่าเราไม่ชอบหรือว่า
ครับ ก็คือมันเป็นอะไรที่
คุยกัน
คุยกันแล้วรู้เรื่องอะไรมากกว่าครับก็คือแบบอืมประมาณนั้นมากกว่าแล้วก็เอ่อคือพูดง่ายๆว่ารักครอบครัวแล้วก็
รู้เรื่อง
น่ารักทำตัวน่ารักพอละ
อื
อ่าสาวๆ
ม
พอละแค่นี้แหละ
ที่ ชมรายการของเราอยู่นะฮะถ้าใครมีคุณสมบัติอย่างที่น้องเบียร์ว่าฮะ
ครับ
ทำยังไงคะพี่โก้
คุณมีสิทธิ์ครับ
มีสิทธิ์ยังไงบ้างครับ
นึกว่าจะให้โทรมาณตอนนี้เลย
มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นหวานใจของหนุ่มเบียร์
เอ่อ
อ่า
อืมแล้วตอนนี้เบียร์ก็โฟกัสไปที่งานก่อนเลยช่วงนี้เห็นบอกว่างาน
ทำงานครับว่าตอนนี้
ครับผม
เยอะมากๆทีเดียว
งานเยอะมากครับงานเยอะมากก็มีหลายช่องมีเป็นทั้ง วี เจ พิธีกรนะครับ ดีเจ แล้วก็เป็นครูสอนร้องเพลงด้วย
โอ้ย
อืมอุ๊ยครูสอนร้องเพลงด้วยใช่ไหม
ทำหลายอย่าง อยู่ที่โรงเรียนสยามกลการครับ
โอ้เยอะแยะ
ยามาฮ่าครับ
นี่
มากมาย
เมื่อสักครู่นี้น้องอ้อนบอกว่าเบรกนี้เบรกสุดท้ายแต่จริงๆแล้วยังเหลืออีกเบรกนะฮะคุณผู้ชมครับ
อ่าเบรกหน้า
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเจาะดีกว่าว่าอ่างานศิลปินเราก็รู้อยู่แล้วแต่ว่าน้องเบียร์นี่มีความสามารถหลายด้านมาก
ใช่ งานอื่นๆใช่นะไม่ว่าจะเป็นบทบาทของเอ่อพิธีกรนะคะวีเจหรือแม้แต่คุณครูสอนร้องเพลงนะเดี๋ยวเรามาเจาะกันดีกว่าว่ารู้สึกยังไงทำอะไรบ้างอุ้ยเยอะแยะมากมายขนาดนี้ความสามารถล้นหลามเดี๋ยวสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาธนบุรีวาไรตี้ออนทีวีค่ะห้ามไปไหนนะ
ครับ ครับ
ฮัลโหลเจาะเจาะฮัลโหลเจาะเจาะ อ่ะเอารถ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้มานั่งมองมาให้กำลังใจขอรายงานตัวผมเป็นนักร้องหัดไม่สิมาแห่นไม่ขับกล่อมใจทุกทานขอกล่อมใจทุกทานขอฝากตัวไว้อยู่ในอ้อมใจตั้งแต่จับไม้มาเพิ่งได้ออกงานถ้าเสียงบ่มวนอย่าเพิ่งเฝ้ารำคาญไพ่เต้นอาหารสิขอบคุณหลายๆขอขอบคุณหลายๆขอเสียงแน่ครับเอาตบมือแน่ครับ กรีดแน่ครับให้มันสะเทือนถึงใจ มันบอกครับถือใจเด็กแนวบอกครับ มวนบอกครับจังแม่นมันประทับใจขอขอบคุณกำลังใจที่ดีโอกาสหน้ามีคงได้พอกันไหมขอบคุณหลายเด้อสำหรับพวงมาลัยขอให้ท่านได้สำบายดี มีแหงเด้อสำบายดีมีแหง ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ โอ้ยมีแหงแท้เด้ ขอเสียงวัยรุ่นนะครับ เอาตบมือนะครับ เอาคนโสดส่งเสียงนั่นแล้ว เยี่ยม มันบอกครับ เอาอีกจากเพลงบอกครับ มวนบอกครับ จังแม่นมันประทับใจ ขอขอบคุณกำลังใจที่ดีโอกาสหน้ามีคงได้พอกันไหมขอบคุณหลายเด้อสำหรับพวงมาลัยขอให้ท่านได้สำบายดีมีแหงเด้อสำบายดีมีแหง อ้าวยาวสละละ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอเสียงแน่ครับ เอาตบมือแน่ครับ กรีดแน่ครับให้มันสะเทือนถึงใจ มันบอกครับ ถือใจเด็กแนว บอกครับ มวนบอกครับ จังแม่นมันประทับใจ
โอ้หัวใจสิวาย หัวใจสิวาย มางามคักงามแน่งามโพดงามวากระเดียกระดอ บ่เคยพบเคยพ้อ คักเนาะคักเนาะงามหายงามหาย จนไอ้ายตกตะลึงย้อนคืดบ่ถึงหัวใจสิวาย ลดสิขาดใจตายน้ำเจ้า โอ้คักแท้คักแท้ ในพงฟ้าแหล่แหล่งามคักงามแน่คือสิแม่นเจ้า อ้ายหลดปานคนเมาย่ามสบตาเจ้าเลือดดังสิย่อย เบิ่งแก้มขาวปล่อยลอยงามคักบ่คอยว่าแม่นนางฟ้าว่าแม่นนางฟ้า เป็นตาฮักแท้มาอ่อนซ้อนแท้จังแม่นคักแน่มามาโพดแท้อ้ายขอซูนแน่อ้ายขอบายแน่อ้ายขอจับแน่คือสิมีแห้งแท้เบิ่งแน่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  โอ้หัวใจสิวาย ใจสิวายโอ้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  ใจสิวาย โอ้หัวใจสิวายโอ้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 หัวใจสิวายเอ้ หัวใจคอยสิวายโอ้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 หัวใจสิวายเอ้ หัวใจคอยสิวายโอ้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  งามเบิดบ้านเบิดเมืองเบิดโลกใบนี้คืองามที่สุดนางเอกฮอลลีวูดญี่ปุ่นเกาหลีก็เทียบบ่ได้ จนเหลือหมกเหลือหอเหลือคุเหลือตาโอประเทศไทย แม่นเฮ็ดบุญอันใดจังงามจังเซ โอ้สิย่อยสิย่อย ใจโหลดสิสบอยสิขาดปัดปัดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ถึกสเปกอีหลีจมูกกะโด่งบังตากะคมสร้างบ่แม่นขนมแน่อายสิโมมกินโลดแน่อายสิโมมกินโลดเป็นตาหากแท้มาอ่อนซ้อนแท้จังแม่นคักแน่มามาโพดแท้อายขอซูนแน่อายขอบายแน่อายขอจับแน่คือสิมีแห้งแท้เบิ่งแน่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  โอ้หัวใจสิวาย ใจสิวายโอ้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  ใจสิวาย โอ้หัวใจสิวายโอ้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 หัวใจสิวายเอ้ หัวใจคอยสิวายโอ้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 หัวใจสิวายเอ้ หัวใจคอยสิวายโอ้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  แม่นคนบอก เจ้าแม่นคนบอก แม่นเทวดาบนนอเจ้าสั่งมางามคักแท้ ผู้งามเนาะ ซุมเจ้าผู้งามคักเนาะ เฮ็ดจังใดนอนอจังสิได้ส่วนคิง โอ้หัวใจสิวาย เอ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  หัวใจคอยสิวายโอ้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 หัวใจสิวายเอ หัวใจคอยสิวาย โอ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 หัวใจข่อยสิวาย
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอห้าโปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระเก้าวัดนมัสการเก้ามงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่
เอาละครับคุณผู้ชมฮะกลับมาอยู่กับเราสามคนนะครับผมนะฮะหนุ่มเบียร์ก็ยังไม่ไปไหน
ยังไม่ไปไหนในเบรกสุดท้ายจริงๆแล้วใช่ไหมเบรกนี้
ครับผม เบรกจริงๆแล้วครับผม
เบรกจริงๆแล้ว <laughs> เมื่อสักครู่สับสนนะคะ
รู้สึกว่าช่วงนี้พิธีกรเราจะแบบว่าจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว
อืม
โดยเฉพาะน้องอ้อมนะครับผมพอเจอแบบศิลปินหล่อๆนิดนึงนะฮะสติหลุดเลยนะครับ
เออเรอเออเรอ สติหลุดเลยนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาถามเบียร์ต่อดีกว่านะ
ครับ
ครับ
ชอบร้องเพลงขนาดนี้เนี่ย
ผม
ครับ
ชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะศิลปินไอดอลในดวงใจที่เบียร์บอกว่าอุ้ยชอบจังเลยอยากแบบยึดถือเป็นแบบอย่างมีใครบ้าง
ก็มีเอ่อหลายคนเลยนะครับก็มีแอลยอดรัก
ครับ
ค่ะ
สลักใจนะครับอาอ่าเสรีรุ่งสว่างนะครับแล้วก็มีอารมณ์ศรีธรรมราชที่แบบว่า
อ่า อืม
อืม
ชอบใช้ในการประกวดนู่นนี่นั่นบ่อยๆ
ไหนๆก็มีศิลปินเป็นไอดอลละวันนี้เราอยากจะให้แบบน้องเบียร์เนี่ยร้องเพลงศิลปินไอดอลให้เราฟัง
ใช่
อ่า
อ
สักท่อนหนึ่ง
ื
สักนิดหนึ่ง
ม เอาเพลงที่แบบว่าประกวดบ่อยบ่อย
อ่า
บ่อยมาก
ดีกว่า
ครับผม
บ่อยบ่อยจริงๆนะครับสำหรับผลงานเพลงนี้หลวงปู่ทวดเหยียบใจ
ๆอือหือ
ครับผม
นะครับ นี่ คนใต้ รักจริง ไม่ปลิ้นปลอกหลอกกลิ้ง หญิง คนไหน รักใคร รักจริง รักยิ่ง ใหญ่ ยอมมอบใจ ไปให้
โอ้ยลูกคอมาจากไหนเนี่ย
โอ้โห
ประมาณนี้
ลูกคอนี่สุดยอดมากเลย
สุดยอดมากๆ
ครับ
นะครับผม
นะคะขนลุกกันเลยทีเดียวนะคะก็
อ่า
อืม
มีศิลปินเป็นแบบอย่าง
ครับ
นะคะก็คือเป็นเพลงที่ใช้ประกวดบ่อยๆด้วย
ครับ อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็ล่ารางวัลได้รางวัลตลอดเลยเพลงนี้เลย
ใช่
ครับลงด้วยใจ
ไหนๆพี่อยากรู้ละ
อะไรนะโต้
เพราะว่าจากที่เป็นศิลปินประกวดมาแล้วมาเป็นแบบนักร้องมืออาชีพ
ครับ
อืม
การร้องเนี่ยนะฮะเทคนิคการร้องเพลงเนี่ยแตกต่างกันไหม
อืมแตกต่างกันมากครับเพราะว่าการที่เราอ่าตอนเมื่อเราเมื่อก่อนเราประกวดแล้วก็จะต้องฟังเพลงของต้นฉบับ
อ๋อเหรอ
ครับ
มากๆต้นฉบับตลอดเวลาเลยนะครับอยากจะร้องเพลงของ อาร์ แอล ก็ต้องฟังเพลงกรอกหูกรอกหูกรอกหูทุกวันนะครับผมแต่ว่าเราก็เลยต้องเรียนแบบศิลปินก็คือว่าเรียนแบบในลักษณะเทคนิคการร้องแต่ว่าก็คือยังยังน้ำเสียงคือยังเป็นตัวของตัวเองแต่
อ๋อ
ครับ
เรียนเรียนแบบเทคนิคการร้องนะครับแต่พอมาเป็นศิลปินเนี่ยมันยากตรงที่แบบว่า
ค่ะ
มันต้องไปตามกระแส มันต้องไปตามตลาด
อืม
อย่างเช่นเนี่ยเพลงบอกเลิฟกดไลค์อ่ะเราอยากจะได้เป็นแนวแบบว่าลูกทุ่งทันสมัย เพราะฉะนั้นแล้วเบียร์จะต้องเบียร์จะร้องแบบลูกทุ่งจ๋าๆเหมือนที่เราเคย
อ่า ครับ
อืม
ประกวดไม่ได้เราจะเอื้อน
ต้องไปสยาม
เออ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ยังไง
ทำไมคะ
น้องเบียร์ก็บอกต้องไปตามตลาดไงเราอยากให้ modern เราต้องไปสยามพารากอนก่อน
อ๋อนั่นแหละขอบคุณมาก
โอ้โห มุกสุดยอดเออนะครับเออลึกมากเลยนะครับก็เลยกลายเป็นว่าพอมาเป็นศิลปินจริงๆแล้วเรา
ลึกมาก
ฮะ
ก็สามารถที่จะเอาสิ่งที่เราประกวดนะมา adapt ใช้ในการการใช้เสียงการใช้อะไรเอามาได้แต่ว่าเราก็คงจะไม่ได้ไปลงลึกขนาดว่าต้องเอื้อนเป็นสิบชั้นยี่สิบชั้นสามสิบชั้นขนาดขนาดเหมือนกับตอนประกวด
อื
นะครับเพราะตอนนี้มันก็คือไปด้วยกระแสแต่ถามว่าเอ่อในอัลบั้มของเบียร์ต่อจากนี้ไปนะครับก็คืออาจจะได้เห็นแนวลูกทุ่งบ้าง
ม
ครับ
นะครับอาจจะได้เห็นก็อาจจะไม่ได้เห็นแนวลูกทุ่งแบบ modern modern อย่างนี้
อ่า
ทุกทุกเพลง
ค่ะ
อาจจะมีแนวแบบว่าลูกทุ่งแบบจ๋าๆบ้างอย่างเงี้ยครับใช่
ครับผม อื
อืม
ก็คืออาจจะเป็นแนวแบบอัลบั้มที่เป็นวาไรตี้ก็คืออาจจะได้
ม
ชมทุกๆรสชาติทุกๆบทบาทสำหรับ
ค่ะ
ครับผม
การเป็นนักร้องของเบียร์
น่าสนใจมากๆทีเดียว
ครับ
การที่น้องเบียร์มาถึงจุดนี้อยากจะให้น้องเบียร์เนี่ยพูดถึงอ่าใครมากที่สุดนะฮะว่าทำให้เรามาอยู่จุดจุดตรงนี้ได้
นะ อือฮะ
อืมก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกว่าต้องต้องเอ่อต้องคุณพ่อคุณแม่เลย
ครับ
นะครับคุณพ่อคุณแม่นี่ก็จะอยู่ข้างเคียงข้างตลอดเวลาเลยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการประกวดอะไรตั้งแต่เริ่มต้นที่เบียร์ทำให้เบียร์มีวันนี้นะก็คือพ่อแม่สนับสนุน
ครับ
นะครับพ่อแม่สนับสนุนแล้วก็ต้องขอขอบคุณเอ่อ ครูเพลงนะครับที่ได้เป็น
ครับ
บันไดแล้วก็เป็นเป็นคนที่คอยที่จะเตือนสติคอยที่จะสอนทุกสิ่งทุกอย่างเวลาเบียร์ไปประกวดที่นู่นที่นี่ที่นั่นก็คือจะได้ เคล็ดลับจากครูเพลงที่เป็นกรรมการนะครับไม่ว่าจะเป็นครูลพบุรีรัตน์ครูดอยอินทนนท์นะครับครูชลธีธานทองนะครับแล้วก็ครูเพลงอีกหลายๆท่านที่ยังไม่ได้เอ่ยนามนะครับซึ่ง
ค่ะ
ครับผม
ตรงนี้เป็นอะไรที่ทำให้เบียร์รู้สึกว่า มีกำลังใจในการที่จะต่อสู้กับวงการลูกทุ่งต่อไปนะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณค่ายเพลงทุกค่ายเพลงที่ทำให้เบียร์มีวันนี้โดย
อืม
ครับ
เฉพาะค่ายตอนนี้ก็คือค่ายยินดีมิวสิกขอบคุณพี่ประสบขอบคุณพี่จุพี่ยุนะครับผมพี่นำนะครับแล้วก็ทุกคนเลยที่มีส่วนร่วมในการที่ทำให้ เอ็ม วี ตัวนี้ออกมาทำให้เบียร์ได้เข้ามาอยู่ในค่ายตรงนี้นะครับผมก็ทำให้มีวันนี้ทุกวันนี้นะครับ
นะคะแล้วเราติดค้างกันไว้ในเรื่องราวของบทบาทไม่ว่าจะเป็นเอ่อ
ครับผม ใช่
วี เจ พิธีกร ดีเจด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงครูสอนร้องเพลงนะคะทำมาหลายอย่างขนาดนี้เหนื่อยไหมอ่ะ
ครับ ครับ
อืม
เหนื่อยไหมล่ะครับจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เราชอบนะ
ครับ
มันเป็นสิ่งที่เราชอบถามว่าเราเหนื่อยไหมเราก็เหนื่อยแต่ก็เรามันเป็นสิ่งที่พอทำแล้วความสุขมันทำให้เราหายเหนื่อยอะนะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น
อืม
วี เจ ดี เจ หรือเป็นนักร้องหรือว่าแม้กระทั่งก่อนหน้านี้ก็คือเป็นนักแสดง
ครับ
เล่นมาเล่นละครมานิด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 หน่อยหน่อยนะครับผมก็ทุกอย่างก็เป็นสิ่งที่เรามันอยู่ในวงการแล้วเราก็เลยภูมิใจกับมันเรารักกับมันก็เลยทำให้ทุกงานรู้สึกโอเคยกตัวอย่างเช่นเอ่อไม่ว่าจะเป็นครูสอนร้องเพลงก็เหมือนกันครูสอนร้องเพลงก็คือเราเราได้ความรู้มาจากครูเพลงแล้วเรามาถ่ายทอดให้กับนักเรียนเราถ่ายทอดกับเด็กเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราภูมิใจนะที่น้องๆเด็กๆเรียกว่าครูเบียร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเป็นอะไรที่เรานอกจากเราจะมีความรู้แล้วเราได้ความรู้มาจากครูเพลงแล้วเราก็ยังเอาความรู้ของครูเพลงอ่ะมาถ่ายทอดให้กับคนอื่นแล้วก็เลยรู้สึกภูมิใจ
อืม ค่ะ มีความสุข ค่ะ อื
ครับ
มนะคะอ่ะมาถึงช่วงท้ายแล้วพี่โก้เวลาของเราแบบว่าหมดเกลี้ยงเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวให้เบียร์เนี่ยฝากผลงานดีกว่า
อืม อ่า ครับผม เป็นสำเนียงใต้
ได้ครับ
อ่าภาษา
ก
อ่า
ใต้
็ผมครับเบียร์นะครับเบียร์คิมฮันนะครับก็ขอฝากผลงานเพลงนะครับบอกเลิฟกดไลค์กับแฟนเพลงทั่วประเทศกันนะครับผมก็พันพื้นๆนะครับก็เพลงนี้นะครับก็อยากจะให้เข้าไปอยู่ในดวงใจของทุกๆคนเลยนะครับกับเพลงบอกเลิฟกดไลค์กับค่ายยินดีมิวสิกครับขอบคุณครับผม
อืมนะคะเป็นว่าวันนี้ธนบุรีวาไรตี้ออนทีวีของเราต้องขอขอบคุณเบียร์คิมหันมากๆนะ
ครับผม ใช่
ยินดีครับ
คะที่ให้เกียรติมาคุยกับเราใน
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะเบียร์ นะคะก็ขอให้เบียร์แบบว่าเพลงโด่งดังไปไกล
อ่า
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ทั่วโลกเลย
และ
ครับ
นะคะ
ท่าเต้นแบบว่าฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองอ่า
อ่า ในท่าเต้นนี้แหละนะคะ
ครับผม
ก่อนจากกันไปเดี๋ยวเราขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนใจดีดังต่อไปนี้เลย ฮันนี่บีดีไซน์บ้านรักสุขภาพซอยเอกชัย สี่สิบหก คิงคองแบงคอกจำกัดบริษัทลีกิจเจริญแสงจำกัดบริษัทเจมส์ลอจำกัดบริษัทการชนะกิจมาร์เก็ตติ้งจำกัดนะคะและก็วันนี้เนี่ยเวลาหมดเกลี้ยงสำหรับธนบุรีวาไรตี้ออนทีวีนะคะติดตามได้ค่ะทาง
ครับผม
ไอ พี เอ็ม Channel ที่ สามสิบสาม เหมือนเดิมทุกวันเสาร์และก็อาทิตย์นั่นเองนะคะวันนี้เราสามคนต้องลาไปก่อนแล้ววันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
Ooh,
ลูกทุ่ง คน ธนบุรี